เด่นชัย สายสุพรรณสูญเสียลูกชายวัย 15 ปีด้วยโรคมะเร็งกระดูกหลังตรวจพบเมื่อต้นปี 2565 ที่ผ่านมาออกมาโพสต์แจ้งข่าวเศร้าสูญเสียลูกชายสำหรับเด่นชัย สายสุพรรณนักร้องลูกทุ่งชื่อดัง หลังสูญเสียน้องไดมอนด์ลูกชายฝาแฝดคนโตวัย 15 ปีเสียชีวิตจากไปอย่างไม่มีวันกลับ ด้วยโรคมะเร็งกระดูกโดยตรวจพบเมื่อต้นปี 2565 ที่ผ่านมา ซึ่งเจ้าตัวได้โพสต์แจ้งข่าวผ่านเฟซบุ๊กส่วนตัวระบุว่า ไม่เจ็บไม่ปวดอีกแล้วนะครับขอให้หนูไปสุคติสู่ภพภูมิที่ดีนะลูกด้วยรักจากพ่อครับ ภาพจากเฟซบุ๊กเด่นชัย สายสุพรรณทางด้านเพจสมาคมนักร้องลูกทุ่งแห่งประเทศไทยได้โพสต์ข้อความแสดงความเสียใจระบุข้อความว่า สมาคมนักร้องลูกทุ่งแห่งประเทศไทยขอแสดงความเสียใจต่อคุณเด่นชัย สายสุพรรณรองนายกสมาคม ที่สูญเสียน้องไดมอนด์ศิรวัฒน์ธัญวิโรจน์บุตรชายอันเป็นที่รักไปด้วยโรคมะเร็งในวัยเพียง 15 ปีโดยมีพิธีรดน้ำศพวันที่ 9 มิถุนายน 66 เวลา 16 นาฬิกาและสวดพระอภิธรรมศพตั้งแต่วันที่ 9 ถึง 13 มิถุนายน 66 เวลา 19:30 น.ฌาปนกิจวันที่ 14 มิถุนายน 66 เวลา 16 นาฬิกา ณ วัดรางหมัน อำเภอกำแพงแสน จังหวัดนครปฐม